มาอันนี้ก็เป็นประตูผิวโค้งสุดท้ายละ เรา เขาให้มาประตูน้ำแบบบานโค้งมีรัศมี 2 เมตร ยาว 4 เมตร แสดงว่า เราจะต้องดูรูปภาพเป็นรูปสามมิติก่อน ประมาณนี้แล้วกัน ดูออกใช่ไหม ประตูจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือประตู เป็นแบบโค้งๆสามมิติ ประตู ส่วนสีฟ้ามันคือน้ำ ก็ถ้าข้อนี้นะ เราจะต้องแบ่งสัดส่วน คือเราจะ แบ่งสัดส่วนตรงประตูออก ประตูโค้งมันจะมี นี่ไง FH FV แล้วก็ F ลับ ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆว่า FH ก็คือ horizontal ก็คือแนวนอน FV ก็คือ vertical ก็คือแนวตั้ง แล้วก็ F ลับก็คือ F รวม คือมันจะมีทั้งหมด 3 แรง จะมีแรงดันน้ำ ในแนวแกน x อันนี้เราจะให้เป็น fx แนวแรงดันน้ำในแนวแกน y จะให้เป็นแนวแกน y ส่วนมันจะมีน้ำหนักน้ำที่อยู่ตรงนี้ด้วย นี่น้ำหนักน้ำ W โอเค แบบว่า ถ้าจะดูให้ออกมันจะประมาณ คือมันเป็นโหลดอะ จะแบ่งประมาณนี้ เราจะเริ่มหาจาก fx ก่อน ก็คือ fx นั้นสูตร fx ก็คือ sg x แกมมาน้ำ hc แล้วก็ a ใช่ไหม คือตอนนี้เราขาด hc เหมือนกันเหมือนเดิมเลย คราวนี้ hc ก็คือตรงนี้ จากระดับน้ำผิวน้ำนะ จนถึงตรงนี้ แสดงว่า มันคือรัศมีนะตอนนี้คือ 2 เมตรใช่ไหม รัศมีตอนนี้ก็คือ 2 เมตร พูดง่ายๆว่า ตรงนี้ ใช่ไหม ทั้งหมดน่ะคือ 2 เมตร แต่ว่าตรงนี้เหลือ 1 เมตร แล้วมันตรงนั้น ก็คือ 6 ลบกับ 2 ตรงนี้จะเหลือ 4 เมตร แสดงว่า HC เราคือตัวนี้ใช่ไหม คือ 4 บวก 1 จะเท่ากับ 5 เมตร นี่คือ HC เราได้ HC แล้ว เขาให้ในตัวนี้มาเป็นอะไรเป็น water เพราะว่า SG อ่ะก็คือ SG น้ำ SG น้ำมีค่า 1 กับ 0 HC เราหามาแล้วคือ 5 เมตร ส่วน A เราก็จะใช้ A ด้านนี้อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเห็นไหมพูดง่ายมันก็คือเอา 2 มันลึกเข้าไป 4 เมตรใช่ป่าวะโจทย์บอก 4 เมตรใช่ไหม2 คูณ 4นั่นแหละนี่คือ A แสดงว่า fx เท่ากับ 2 คูณ 4
หก
2 คูณ 4
แปด
ถูกต้องนักเรียนตั้งใจเรียนหน่อย
เพราะปีมันยาวส่งไม่ได้นะเว้ย
จริงเหรอ
ต้องส่งอีเมล
ยาวมากเลยเหรอ
ถูก
392400 นิวตันเราได้ F อีกละต่อมาเป็น Fy เอา FH ก่อนกัน FH ก็คือแนวแกนนอน แนวนอนพูดง่ายๆว่าแรงแนวนอนมันมีแค่แรง Fx แรงเดียว ส่วน FV อ่ะจะเป็น Fy กับ W ใช่ไหมมันจะมี2แรง เพราะว่าเราได้อันนี้ก็คือ FH ละแสดงว่าตัวนี้ก็เท่ากับ FH FY ก็จะเป็น SG X gamma W H A FY เราจะใช้ข้อคำสูงตรงนี้จนถึงที่ FY แปลว่านี่คือ H มันคือน้ำส่วน F ลับมันจะไปเราหา W ก่อน W หาได้จาก จำสูตรไปเลยว่า W มันหาได้จาก SG แกมมาน้ำคูณกับปริมาตร อือฮึ คราวนี้เราสอนหาปริมาตร ตัวเนี้ยถ้าดูดีๆอ่ะ มันคือถ้าเราวาดเป็นวงกลมเฮ้ยวาดเป็นวงกลม เห็นไหมมันคือทรงกระบอกใช่ปะแต่ว่ามันตัดออกไปเป็นส่วนสี่อ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันคือครึ่งหนึ่ง เห็นไหมมันเป็นสี่ส่วนเพราะว่าทรงกระบอกส่วนสี่ กระบอกส่วนสี่นี่ไปสำหรับหาปริมาตรนะ เพราะว่ามันคือน้ำ เรารู้แล้วมันคือน้ำแต่คราวนี้ สูตรปริมาตรของทรงกระบอกใช่ไหมมันคือพาย r กำลังสอง h แต่ว่า มันคือส่วนสี่ของทรงกระบอกก็เอาไปหารสี่แสดงว่ามันคือ1คูณด้วย9810 พาย r รัศมีคือ2 h ก็คือ h มันก็คือความกว้างของมันอะ
อืม
คือ4เมตร4ส่วน4แสดงว่า W คือ 123276.1 นิวตัน เราก็จะได้ แรงในแนวแกนตั้งก็จะคือเอา Fy บวก W เห็นไหมมันตั้งกัน สองค่านี้บวกกัน เพราะว่ามันคือ 3ตัว Fy ละ แรงลัพธ์ FR จะเท่ากับ square root F H กำลังสองบวก F FH ก็คือตัวนี้ FV ก็คือตัวนี้ ว่า FR เราจะเท่ากับ 587467.6 แล้วกันนิวตันเสร็จละ